ดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัดลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตรเช้ามื้อนี้ยายหัดพามาชมบรรยากาศซื้อขายสอบถามราคาวัวอยู่ตลาด นางัวอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครใครสิมาซื้อมาขายไก่มาแต่เช้าอย่ามาสายเด้อพี่น้องตลาดบ้านนางัวเปิดทุกเสาร์วันอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งเพิ่นเปิดมื้อหนึ่งพี่น้องเปิดทุกเช้าวันอาทิตย์ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเช้ามื้อนี้ยายหาก็สิพาไปสอบถามเมืองราคาเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นซื้อขายกันแบบใดราคามันเป็นแบบใดเดี๋ยวยายหาสิพาไปสอบถามเมืองจ้าว่าแล้วก็ไปกันเลยจ้า แม่ลูกที่นี่อ้าวอ้าวมนเข้าไปจังไดแล้วลูกหลาเอ้ย เออได้เสย
บ่เจ้าอีกตัวหนึ่งอยู่ครับ
แม่ลูก
ใช่เลยเจ้าของคนอยู่ไสเนาะ
ซื้อเท่าใดล่ะนี่31สองตัวพี่น้องแม่ลูกลูกตัวแม่ป้าลูกห้อมสิทอแม่31ของยายยุ่นบ่คะ
บ่
เนี่ย
อย่ายุดบ่มีปัญญางัวหางัวมาขายดอก
งามงามพี่น้องนู่นล่ะ
พง
เพิ่นซื้อขายกันแล้วล่ะทายราคาปั่นฟังพี่น้อง ว่างัวซับนี่เพิ่นซื้อขายกันแบบใดหั่นนะ ราคามันเป็นแบบใด
แต่งมาไปแต่งมา
แต่งอีหยัง
แม่สาวลูก11ขายงวดนี้ก็ขายจังซั่น
เขาสิปะกันบ่แห้งว่าแต่งหยัง
ไปแต่งมา
บาทม้วนเว้าสิซื้อรถ
เท่าไดล่ะยายเฟื่องน่ะ
สิเอา6,700
6,700
ซื้อ6,500เอา6,700
โอ้เอา200
ใต้มันก็บ่เป็น
เพิ่นเอา200นึงเอาแม่ม่วนนะแม่ เจ้าอย่าอ้อยแม่ล่ะ
ถึงขึ้นบ่เฮา อย่าเว้าเฮาเมื่อยเฮ็ดละล่ะเฮ็ดคู่มือ
6,700ว่าซั่นพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่นี่ เพิ่นสิได้กันบ่เพิ่นกำลังจีบกันอยู่นี่พี่น้อง ของพ่อเฟื่องตัวแม่เด้อระวังเด้อระวังเด้อ
ขอเหยียบเจ้าเก็บย้อน
ราคาบ่ฮอดหมื่นแม่
ราคาพอฟังก็ดอก ราคาบ่ฮอดหมื่นเพิ่นบ่ให้ต่อเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเอามองขายมันมาอีกเลยเด้ม่วนได้ลบเด้
คืองานเสียบอยู่
บ่ย่านจังได๋มันดึงบ่อยู่
โล
หลอกคือรถ
เหลือจักตัวพ่อเฟื่องมื้อนี้
เดือห้าตัว
อันนั้นแม่ลูกนั้นเท่าใดบ่น่ะ
แม่ลูกอาจจะได้26
แม่ลูกนี่26,000โคมนี่ก็26,000คือกันต่อรองได้บ่พ่อเฟื่อง
เขาซื้อ6,500ด้วยขาดทุน เอาไหมเอาอะไร6,600เงินร้อยเดียวนึงแค่
นี่พี่น้อง แม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อเปิดไว้26,000ทั้งสองโคมพี่น้องอันนี้แม่ลูกลูกโตแม่อันนี้แม่ลูกลูกโตผู้ สองโคมเนี่ยราคา26,000ต่อรองได้บ่คะ ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อต่อรองได้พี่น้องต่อรองได้ มักโคมได้มาต่อรองเอาโหลดน้ำพอเฟื่องพี่น้องเดี๋ยวสิขอเบอร์โทรติดต่อให้ ขอเบอร์โทรหน่อยจ้า
096
096
เอาไป
813
813
5045 5045
5045
จ้า
สนใจโทรหาพ่อเฟืองได้เลยจ้า เนี่ยพี่น้อง อู้คักๆในแม่ลูกพร้อม
ไปก็สิเอาแล้วสิ
ป้าเล่ตัวนี้เท่าไรล่ะบัดนี้ เล่ตัวนี้เท่าไรเนาะจ้า 16 เอาไปคุณบ่
ไปเลี้ยง
ไปเลี้ยง
เออ
ให้บ้าน
เลี้ยงบ้านบ่
บ้าน
เอาไปเลี้ยงบ้านว่าสันพี่น้อง
ไปเลี้ยง
เพิ่นเอาไปเลี้ยงเด้อนี่เด้อ โอ้คักอยู่เด้
จะหนีไปหาสงกรานต์พี่น้อง
ลูกขึ้นแน่ลูกขึ้นแน่ลูกหันหลังมาเหลี่ยมตาลูกไว้หนามาทางพี่
27,000 แล้วเนี่ย
มันหลายหน่วยน่ะนะ
เพิ่นว่าสามตัวนี่ 27,000 ลูกแม่พ่อ ต่อรองได้
เบิ่งจนขาอ่อนล่ะไป
เอาพ่อใหญ่ผม
อ้าว เป็นหยังคือสิขาอ่อน
เบอร์เด้บ้านเบอร์เฮาศูนย์หยังล่ะ 084 084 393
บรรยากาศตลาดพี่น้อง ตลาด
5164 เนาะ
ควายมีนมพร้อม
มีนมพร้อม
บรรยากาศตลาดนัดโคกระบือ นางัวพี่น้อง โอ้ย ยายหัดก็อยากเว้าผิดเว้าถูก
พี่น้อง
เป็น
ชั่วโมงละ
เท่าไหร่ก็ตัวนี้น่ะ
ตัวนี้ 13,000
ตัวนี้ 13,000 อยาก
ขายอยู่นี่เนี่ย
ขายอยู่นี่ ไปเฮียนเปลี่ยนราคา
ไปเฮือนฮอด 15,000 บาท
ฮอด โอ้ ตัวนี้ 14,000
เออ 14,500
14,500 ลูกบ่ 500
บ่ แถมลูกมาเลย ขายแม่มัน 14,500 แถม
14,500 แถมลูกว่าซั่นพี่น้อง เนี่ย
เมื่อเด้อ ไว้นี่ล่ะ ไปเอาหาทอดเงินมันเสียราคาไหม
ของห้อยตีพี่น้อง ฉายาเพิ่นคือนายฮ้อยผมดกปลูกไหล่เพิ่นซั่นเด้
ซื้อแม่แถมลูก
ซื้อแม่แถมลูกนี่พี่น้อง
แถมไปซื้อแล้วลูกมันน่ะ
ซื้อแม่แถมลูก บ่อยากได้ก็ให้แถมไปพี่น้อง ตัวนี้เด้เนาะ บัดนี้มูลานี่
ตัวนี้ 16,500
16,500 พี่น้อง โอ้ คักอยู่นี่เนาะ
ของแท้
ของแท้ แต่ว่าอยู่ในเมืองไทยนี่แหละพี่น้อง มูล่า โอ้ ตัวแม่ย่างดีเด้พี่น้อง บ่แม่นตัวผู้ อ้วนดี
ใช่เหรอ
โอ้ย เราว่าสิมากินทั้งพี่เบิดแล้ววะ
สนใจโทรหาอันพ่อตีเด้อพี่น้องเด้อ ห้อยตี
นั่น ก็บ่ได้กินแล้วเบิดแล้ว
084
084
393
393
5164
5164 สนใจโทรหาห้อยตีเด้อพี่น้องเด้อ
แห้งถืก คันต่ออยู่นี่แห้งถืก
บ้า